รู้ไหมไงพูดอย่างนั้นอ๋อเราไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะน้องจั๊กจั่นเราก็สนิทน้องเขาก็ยืนยันแล้วว่าไม่ใช่เขาชาวเน็ตถล่มว่าพี่เหรอ อ๋อชาวเน็ตไม่กล้าว่าพี่หรอกพี่ก็จ้องฟ้องอยู่เนี่ย <laughs> น้องจั๊กจั่นเขายังไม่เห็นจะมาเดือดร้อนแทนชาวเน็ตเลยวงการบันเทิงอ่ะเนอะ ไม่ไม่ต้องชี้แจงอะไรเพราะเราเราพูดตามที่ข่าวที่มันเป็นข่าวออกมาเราก็พูดตามนั้นนะฮะเพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใครอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าว่าคือคือทุกคนก็คิดว่าเป็นคนนู้นคนนี้หมดนะครับแต่เราก็ก็ก็เราได้รับข้อมูลมาตามสคริปต์ที่เราอ่านไปนะครับก็ ก็ เราเราไม่ได้เจาะจงไงนะครับ <laughs> ยังไงก็ก็ก็อย่างที่เขา ตามข่าวที่เขาพูดอะไรครับนะครับฮะอันนั้นมันอันนั้นมันก็เป็นเป็นเรื่องของของของเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรานะฮะเราแค่พูดพูดในสถานะที่เราที่ที่เรามีข้อมูลที่ที่ที่ทางทางทีมงานเราหามาเราก็พูดตามนั้นนะครับเพราะว่าเราเป็นหน้าที่พิธีกรแต่ว่าเราคงไม่ไม่ทำให้พี่ไปอะไรเขาเรียกอะไรพี่ เอ่อถึงขั้นวิวาห์ล่มหรอกเพราะเพราะมันไม่ใช่เพราะว่ามันอาจจะเป็นถ้าถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงอาจมันจะเป็นเตือนเอาไว้อะไรอย่างนี้แค่นั้นเองแต่เราไม่ได้แบบจงเจาะจงไปอย่าไปแต่งอย่าไปอะไรเราไม่ได้ไม่ได้ความหมายเราไม่ได้อย่างนั้นนะฮะแต่ก็ก็ก็เรายืนยันว่าเรายังพูดตามข่าวแล้วก็ก็ไม่ได้พูดถึงน้องคนนั้นด้วยครับผมใช่ใช่รู้ไหมไงพูดอย่างนั้นครับผม อ๋อเราไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับเราก็อ่านตามตามที่ชาวเน็ตเขาก็เขียนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็อ่านตามนั้นนะแต่เราก็ยืนยันว่าว่าเราไม่ได้เจาะจงใครคนหนึ่งแล้วเราก็ไม่ได้เจตนาไปไปทำร้ายงานแต่งงานอะไรเขาเขาก็แต่งกันไปตามปกตินะเพราะก็อย่างน้องน้องจั๊กจั่นเราก็สนิทนะก็คุยกันก็น้องเขาก็ยืนยันแล้วว่าไม่ใช่เขาอะไรอย่างเงี้ยเราแต่เราก็พูดตามข่าวไปนะครับก็ก็ถ้าเขาแต่งงานเมื่อไหร่ก็ขออวยพรให้ให้เอ่อ ถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไม่รู้เชยเปล่านะ <laughs> คำคำอวยพรพี่สำหรับพี่แก่แล้วกันมันก็เชยๆขอให้มีความสุขนะครับอย่าเป็นตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับผมน้องเขาน้องเขาก็เข้าใจเพราะว่า มันคงไม่เกี่ยวกับตัวน้องเขาด้วยเพราะไม่งั้นน้องเขาก็จะแบบเอ๊ะฟังแล้วทำตามแต่นี้น้องเขาก็ยังจะแต่งงานอยู่ถูกป่ะมาเพราะว่าเพราะว่ามันก็อาจจะไม่เกี่ยวกับงานแต่งงานเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ ก็พูดรายงานในข่าวที่เราได้ยินแล้วก็ เขียนสคริปต์กันมานะครับก็ก็ก็แสดงความยินดีกับน้องจั๊กจั่นนะฮะที่จะแต่งงานเมื่อไหร่เห็นบอกจะแต่งงานเร็วๆนี้เราก็ขออวยพรนะฮะให้ให้ถึงไม้เท้ายอดทองกระบอกยอดเพชรเหมือนเดิมอันนี้ที่หัวเราะนะหัวเราะเพราะว่าคำอวยพรเรามันมันเชยอ่ะมันแก่มากครับผมชาวเน็ตถล่มว่าพี่เหรอ อ๋อชาวเน็ตไม่กล้าว่าพี่หรอกพี่ก็จ้องฟ้องอยู่เนี่ย เพราะเราก็อ่านตามสคริปต์อยู่แล้วเราไม่ได้เจาะจงยังไงเพราะว่าขนาดสมมติจะเป็นน้องจั๊กจั่นน้องจั๊กจั่นเขายังไม่เห็นจะมาเดือดร้อนแทนชาวเน็ตเลยเพราะฉะนั้นชาวเน็ตก็ก็อยู่เฉยๆไหมก็แล้วว่าเป็นข่าวบันเทิงไปวงการบันเทิงอ่ะเนอะ <laughs> ครับผม ครับผมดูข่าวบันเทิงให้บันเทิงอย่าดูข่าวบันเทิงให้เป็นเรื่องซีเรียสครับ